เป็นภาพที่วันที่มีน้ำขึ้นกับวันที่น้ำลงในสถานที่เดียวกันนะ แต่ว่าเรานำภาพอัน ที่มีน้ำขึ้นมาอัพและเติมด้วย วันที่น้ำลดแล้วน้ำมองเห็นผืนทรายนะ เป็น ชายหาดที่อ่าววกตุ่มบ้านวกตุ่มหรือบ้านหินกองนะคะ อยู่บริเวณ เลยจากบ้านศรีธนูก่อนที่เราจะไปถึง ทาง วัดอัมพวันหรือไปแยกขึ้นตรงไปถึงท่าเรือท้องศาลาเนาะ ตรงนี้จะเป็นชายหาดที่กว้างใหญ่มาก เวลาน้ำลดจะมองเห็น ทรายผืนทราย กว้างเหมือนสนามบินเลยนะคะ หรือสนามฟุตบอลประมาณนี้เนาะ เราก็เอาภาพ สวยๆมาส่งให้ทุกคน เล่าเรื่องชีวิตเล่าเรื่องของการเป็นอยู่ที่เกาะพะงันเล่าเรื่องนักท่องเที่ยวนะคะ วันก่อนนั้นเล่าเรื่องผู้เช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่า เรื่องของนักท่องเที่ยว ที่มาอยู่เกาะพะงันเกาะเต่าเกาะสมุยนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นชื่อนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นที่พัก หรือว่าการครองชีพของชาวต่างชาติที่เขาโหวตนะคะ กลุ่มคนที่มาทำ adventure นะคะ หรือทำงานแบบ ฟรีแลนซ์เนาะ อยู่ที่เกาะพะงันแล้วก็พักที่เกาะพะงันเนี่ย ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ เขาก็ ลงเป็นโหวตของชาวต่างชาตินะคะ โหวตหรือว่า เลือกกันนั่นแหละว่าที่ไหนถูกที่สุดเนาะ ที่เกาะพะงันก็ได้ขึ้นเป็น เบอร์ที่1นะคะ ว่าเมืองไทยเกาะพะงัน ราคาค่าที่อยู่นั้นก็คือ 1,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ถึงจะอยู่ที่เกาะพะงันนี้ได้เนาะ โดยทั้งเดือนนะคะ ทั้งเดือน เป็นการที่ลดราคาจน บางคนก็ ตำหนิติเตียนว่าก็เพราะว่า ไม่เหมือนกับที่เกาะเต่า เพราะว่าอยู่ในอำเภอเดียวกันเกาะเต่าก็เป็นค่าครองชีพที่ไม่ได้อยู่ที่ลดราคานะคะ ที่เกาะพะงันนี้เขาแข่งกันลดนะ ยามที่ เวลาที่ลูกค้าไม่มีก็แข่งกันลดราคา แต่พอมีลูกค้าก็ขึ้นราคาแล้วก็ให้ลูกค้าออกจากที่พักนั้นไปนะคะ อันนี้ลูกค้ามาเล่าสู่เราฟังเองเนาะ ก็มีทั้งสองด้านเนาะ ด้านของผู้ที่อยากมาพักบางคนก็อยากจะพักให้ถูกนะคะ แต่ก็ไปเจอเจ้าของที่ว่าใจคอไม่มั่นคง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มาเจอบางคนก็เจอที่พักที่อยากจะให้ถูกแต่เขาอยากลดราคาแข่งกับคนอื่นนะคะ ก็ทำอะไรแบบไม่มั่นคงนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจที่ขึ้นขึ้นลงลงในช่วง ทั้ง high season ไม่ high season อันนี้ก็เกิดขึ้นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ เล่าสู่กันฟังในฐานะที่เราอยู่กับ เกาะพะงันเนาะ แต่ถ้าจะเปิดใจกว้างๆก็คือ ขอให้เราทำอะไรที่ตรงไปตรงมา ถ้าที่พักของเราอยู่ในระดับ ที่ราคานี้แล้วคนเข้าอยู่ตลอดเวลามันดีมากนะ แต่ถ้าเราทำระดับสูงขึ้น เราก็ต้องปรับตัวให้มี ความรับผิดชอบและการบริการที่ดีเยี่ยมมากขึ้นนะคะ ไม่มีทุกคนนะคะที่จะมา อยู่แต่ที่พักในราคาถูกๆ แล้วไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยเนาะ บางแห่งราคาถูกแต่ไม่มีอาหารเช้านะคะ ทุกคนอันนี้เราต้องเลือกของเราเองนะคะ ถ้าเราอยากได้อาหารเช้า เราก็ไปพักราคาที่มันแพงขึ้นนะคะ แล้วมีอาหารเช้า include บางแห่งก็จะมีอาหารตอนค่ำด้วยนะคะ แต่เราอาจจะจ่ายเพิ่มขึ้นใน อาหารตัวอื่นหรือว่าเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้เนาะก็แล้วแต่กำหนดของแต่ละที่พักนะคะ บางคนฝรั่ง อยากจะเล่าสู่ฟังอีกเรื่องหนึ่งเนาะมีฝรั่งน้องเขา ป่วยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะอักเสบเฉียบพลันเราก็ มันดึกมากแล้วนะคะตี 1เขามาเคาะประตู บอกเราว่าให้พาไปหาหมอหน่อย เราก็ ขอความร่วมมือจาก เพื่อนที่มีธุรกิจเป็นรถเช่ารถ โดยสารส่งคน หรือว่ารับคน ท่องเที่ยวนะคะ เขาก็มารับให้ แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาล บางคนนักท่องเที่ยวบางคนยังไม่รู้นะคะว่าค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลน่ะ ถ้าเราไม่ใช่ประชาชนที่มีสิทธิบัตรทองจ่ายทุกครั้ง 30 บาทรักษาทุกโรคน่ะ มันไม่ใช่ทั้งหมดอย่างนั้นนะคะ คือคนที่เป็นคนนอกเข้ามาเนี่ยเขาก็จะคิดตามอัตราส่วนของค่ายาค่าบริการค่า รถส่งกลับมาที่พักของตัวเองเนาะ เขาก็ถูกชาร์จจากโรงพยาบาลอำเภอไป 3,000 กว่าบาท เขาก็บ่นว่ามันแพงเนาะ เราก็เลยเรียกเขามานั่งคุยปรับความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนจะเสียมากกว่านี้ ถ้าเขาเอาให้ดูอาการสักชั่วโมง2ชั่วโมงเขาก็จะเก็บค่าตรงนั้นตรงนี้ไปด้วยเนาะแล้วเขาก็สามารถ เบิก กับ insurance ที่เขาซื้อประกันท่องเที่ยวได้อยู่แล้วนะคะ นักท่องเที่ยว เราต้องอธิบายเราอธิบายความจริงให้เขาฟังนะเขาอาจจะ ได้ไม่ต้องเข้าใจผิดไปเรื่องอะไรที่มันไม่ควรเนาะ เพราะว่าการที่เขาถูกลดราคาจากค่าเช่าลดราคาถูกๆ ค่าเช่าแว้นมอเตอร์ไซค์ที่เอาไปแว้นเนี่ยราคาถูกๆค่าเช่าบ้านราคาถูกๆเขาก็คิดว่าค่ารักษาพยาบาลจะถูกด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นคิดเองเออเอง ถ้าเขามาพูดให้เราฟังเราอธิบายได้เราก็อธิบายให้มันถูกต้องเนาะเพื่อให้มันถูกตรงกันนะคะ ไม่ใช่ว่า เห็นว่าเจ็บปวดป่วยไข้แล้วไปทั้งฉีดยาด้วยดูอาการด้วยหมอตรวจด้วยมันก็ต้องมีค่าบรรดา การที่เขาจะต้องชาร์จจากใน การที่เขาซื้อประกัน ฉีดประกัน ท่องเที่ยวประกันอาการเจ็บปวดป่วยไข้เพื่อไม่ให้เป็นภาระ ของหมอ ไม่ว่าจะเข้าคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ มันก็จะไม่ถูกอยู่แล้วเนาะเอาราคาสมน้ำสมเนื้อนะคะ เราก็บอกว่าถ้า 3,000 กว่าบาทเนี่ย100 กว่าเหรียญแต่ถ้าอยู่ในบ้านเมืองของเธอ เธอต้องจ่ายอย่างน้อยก็500-600 เหรียญด้วยซ้ำนะ เราก็เล่าสู่เขาฟังเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น resident อย่างคนไทยเนี่ยเขาก็จะหักไปจาก บัตรสิทธิบัตรทองของ ประกันสังคมคุ้มครองผู้ อยู่ใน resident ในเมืองไทย แล้วเราก็ช่วยจ่ายค่ายาให้หมอเพิ่มอีก 30 บาท แล้วก็เล่าสู่เขาฟังว่าสวัสดิการของ เมืองไทยก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่พันสองพันจะเข้าไปหาหมอที่แบบ emergency นั้นมันเป็นไปไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่ฟัง ได้ภาพสวยๆมาแล้วเราก็เลยได้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง เราก็ได้ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือคนที่ เข้ามา อยู่กับเราเนาะทำความช่วยเหลือไม่ใช่เป็นหนี้บุญคุณหรืออะไรนะคะ เพราะเราช่วยจริงๆก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราหรอกค่ะ แต่เราก็ช่วยในฐานะที่เราเป็นเจ้าของบ้านเนาะ เขาขอความช่วยเหลือให้เราช่วยบอกเขาว่าช่วยหาไปพาไปหาหมอเราก็จัดการให้เขานะคะ มันก็เป็นเรื่อง basic ง่ายๆไม่ได้ยากลำบากอะไรสำหรับผู้ มีบ้านให้บริการนะคะ เราช่วยเหลือในเรื่อง emergency เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดเท่านั้นก็พอเนาะเขาก็ต้องรู้ตัวเขาดีนะคะ ว่าเหมือนเราเนี่ย ทุกคนเข้าใจไหมคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวท่องเที่ยว หรือว่าจะไปเป็นปัดต่างด้าว ถ้าเราเป็นต่างด้าวไปเข้าไปทำงานแรงงาน ต้องขอกฎหมายถูกต้อง แต่ถ้าเข้าไปท่องเที่ยวแล้วไป overstay ต่างประเทศเนี่ย จะต้องถ้าทำอะไรไว้หรือเขาตรวจเจอว่าเป็นคน overstay จะถูกปรับนะคะ ถูกปรับตามวันนะ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ เราก็จะต้องไปติดคุก เพื่อชดเชยกับ สิ่งที่เราอยู่ล่วงเลยไปนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของ คนที่ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ เขาถึงบอกไงว่าพม่าเล็ดลอดเข้ามา เขมรเล็ดลอดเข้ามา แล้วก็ ลาวเล็ดลอดเข้ามา ถ้าไม่มีความผิดอย่างอื่น เขาจะผลักดันเรากลับไปนะคะ แต่ถ้ามีความผิดอย่างอื่นต้องรับโทษตามที่ทางการเขากำหนดไว้ก่อนเนาะ ถึงจะ ถูกออกไปได้นะคะ ถ้าเรา มี ถือแต่พาสปอร์ตแต่ไม่มีวีซ่า อันนี้ก็ผิดกฎหมายนะ อาจจะถูกปรับหรือจับติดคุกอย่างน้อย 90 วัน แล้วก็มีค่าปรับอย่างอื่นด้วย ไม่มี ทุกคนต้องศึกษาก่อนที่จะไปอยู่ต่างแดน หรือว่าคนที่จะเข้ามาอยู่ในไทยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด การต่อพาสปอร์ตของชาวต่างชาติก็มีนะคะ ถ้าเขามาอยู่เกิน หรือว่าถ้าเขาตรวจพบว่าครั้งก่อนที่เข้ามาแล้วอยู่เกินกี่วันกี่วันแล้วกลับเข้ามาใหม่เนี่ย เขาตรวจเจอแล้วไปแจ้งตอนที่เราไปขอต่อวีซ่าเนี่ย เขาจะ คิดค่าเหยียบแผ่นดินวันละ500หรือ200บาทอะไรประมาณนี้ เขาก็จะคิดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ยอมจ่ายเราก็จะไม่ได้ต่อวีซ่านั้นเนาะ อันนี้ฝรั่งมาเล่าให้ฟังว่าเขาถูกปรับ ก็เป็นความสับเพร่าของเขาเองหรือเขารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยเลยค่ะ คนที่ทำอะไรผิดแล้วแก้ตัวแต่ไม่แก้ไขเนี่ย ไม่น่าสรรเสริญไม่น่าช่วยเหลือนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะ ก็เหมือนกับเราทำ YouTube นี่แหละ กฎหมายชุมชนหรือกฎชุมชนเขาตั้งกฎเหล็กไว้ว่ายังไง แล้วเราละเมิดกฎ แล้วเราไปถูกปิดช่อง ถูกช่องปิว แล้วก็มาตั้งช่องใหม่ แล้วก็มานั่งบอกกับFC ตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยผิดเพราะอะไร ทำไม YouTube ไม่ดีอย่างนี้ จริงๆตัวเองไม่ศึกษาเลย ไม่แก้ไขเลยนะคะ ว่าที่ช่องปิว เพราะว่าไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรไปขอเอาลิงก์ของคนอื่นมานะคะ แล้วก็เขาขายช่องให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาลิงก์มาใส่ พอใส่ปุ๊บมันก็ถูกปลิวไป เพราะ ลิงก์ของเดิมนั้นเขาทำผิดกฎอยู่แล้วนะ ไม่ควรทำนะคะ เรื่องพวกนี้อย่าไปมักง่าย ถึงแม้ว่าจะได้รับเงินกินมาเยอะจากที่เราลงคลิปไปมากๆ เขาก็คิดให้แล้วนะคะ แต่ช่องปลิวไปเนี่ย เราทำผิดกฎอะไรเราก็ ต้องทำขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วมันก็เป็นการไม่ใช่แก้ตัวนะคะ เราต้องแก้ไขทุกอย่างไม่มีใครดี หรือไม่มีใครทำถูกไปทั้งหมดเนาะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันคู่ๆกันไปอย่างนี้แหละ ถ้าเรา พร้อมน้อมรับที่จะแก้ไขทุกอย่างก็ดีหมด ก็เหมือนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่ในไทยนะคะ เขาบ่นเลย ฉันมาอยู่ตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วให้ฉันแจ้งว่าฉันกลับบ้านไม่ได้พอจะอยู่ต่อพอ ทางการเขาให้ไป ขอวีซ่าก็ไปทำอะไรกันไม่ถูกต้องนะคะถูกจับไปนะบางทีก็เสพยาเกินไปหรือว่าบางทีก็ถึงก็ทำผิดกฎหมายด้วยกัน ค้ายาเสพติดหรือว่าไปติดตัวอื่นแล้วตำรวจจับได้ก็มีปัญหานะคะเรื่องมันมีมากมายแหละเขาเรียกว่าโซเชียลเร่ร่อนนะคะกลุ่มคนนักท่องเที่ยวเร่ร่อนก็มีเนาะ แต่ก็ไม่เยอะเกินไปนะคะแต่ว่าในเกาะพะงันนี้ก็มีบางกลุ่มหลายพอบ้างประปรายแล้วนะคะมองเห็นเริ่มจะเป็นรูปธรรมว่ามีคนทำผิดกฎหมายมากขึ้นเนาะ อันนี้เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังเท่าที่เราเห็นสัมผัสมานะคะ ทางการเขาก็จะจัดการของเขาไปเองแหละเขาก็ไม่ได้ยกเว้นว่าใครเป็นใครนะคะทำตามเสมอต้น เสมอปลายเท่ากันนะเท่าเทียมกัน คนไทยทำผิดกฎหมายก็ผิดเหมือนกันนะคะถ้าถูกจับได้ก็ต้องมีการ ยอมรับความผิดรับสารภาพหรือว่าถ้าไม่ผิดเราต้องมีเหตุผลมีหลักฐานไปหักล้างนะคะว่าอะไรเป็นอะไรอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังหรือว่าเราเป็นแล้วเราก็ไม่ใช่ไปตีโพยตีพาย ฟาดงวงฟาดงาโกรธไปว่าทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้กับฉันนะคะเหมือนกับเราอยู่เมืองไทยของเรานี่แหละ สิ่งที่ดีคนเห็นก็เยอะนะคะแต่บางคนรู้ว่ามันดีแต่มอง แกล้งมองไม่เห็นว่าดีนะคะก็ตะแบงไปเรื่อยๆนะคะจริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยน่าอยู่นะคะมีอะไรที่ เป็นความสิทธิของคนไทยความเป็นไทยเนี่ยใครๆก็ชอบนะคะยิ่งไม่อยากพูดนะคะเพราะเราสัมผัสกับชาวต่างชาติมากมายเนาะเขามาอยู่เขากินอาหารนะมื้อหนึ่งไม่ถึง2เหรียญนะคะ ก็ถ้า2เหรียญมันก็60บาทเนาะแต่ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าจะเพิ่มมาตามราคาค่าเงินอ่อนค่าหรือว่าเงินแข็งตัวของประเทศเขาบ้านเราอ่อนลงเนี่ย ก็ทำให้เขาจ่ายถูกลงด้วยซ้ำนะคะถึงแม้ว่าค่าครองชีพในช่วงภาวะเงินเฟ้อเงินค่าอ่อนตัวของบ้านเราเนี่ยเขาก็มาเหมือนมาเที่ยวอยู่ฟรีๆเลยนะคะบางคน พอจะจ่ายค่าที่พักแบบโฮสเทลคืนละ10เหรียญก็บ่นกระปอดกระแปดนะคะว่าทำไมมันแพงเนาะ เด็กก็เลยเอาเขามานั่งคุยว่า exchange วันนี้เท่าไหร่ แล้วเธอจ่ายเท่าไหร่ อันเนี้ย ฉันอยากถามเธอถ้าทัวร์อยู่ที่บ้านเธอเธอจ่ายเท่าไหร่เธอค่าครองชีพค่าแค่นี้เอาเพียงว่าค่าเช่าที่พักหรือเช่าบ้านหรือว่าจ่ายค่าบ้านของเธอเธอจ่ายเดือนเท่าไหร่เขาก็เล่าว่าเท่านั้นเท่านี้แล้วเราก็คิดเป็นเรทเงินไทยนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันก็สมน้ำสมเนื้อนะเพราะเธอ นั่งเครื่องบินมาราคาตั๋วเต็มๆอยู่แล้ว แล้วเธอสามารถมาหาที่พักราคาถูกๆได้ ตอนนี้เกาะพะงันเขาเตะตัดขากันเองในบางส่วนบางมาก เขาถึงให้ฝรั่งเอาไป ลงโหวตได้นะคะ ว่ามาที่นี่ราคาไม่แพง ก็เลย มันมีทั้งในดีมีเสียในเสียมีดีเนาะว่าทำไมถึงมีคนเข้ามากันเยอะ แล้ว คนที่เข้ามาส่วนเยอะ บางคนเขาถือว่าอ๋อจากตรงนี้มันที่พักราคาถูกคุณภาพไม่เต็มที่ เขาก็อยากไปพักที่มีบริการเต็มที่เหมือนกัน แล้วก็จ่ายในราคาที่ไม่แพงเนาะอันเนี้ยมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ทำให้เราได้มองเห็นกระจกสองด้านสามด้านจากนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการที่อยู่รอบๆตัวเราและรวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะ ว่าเราจะปรับตัวของเรายังไงจะอยู่ยังไงให้มัน อยู่ได้ในช่วงที่ ประเทศเปิดแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเรา ไม่โลภมากนะคะ มันจะอยู่ได้ตลอดเวลาเลย ถ้าเราโลภมากเมื่อไหร่นะคะ สิ่งที่มันจะได้มันก็ปิดปลิวไปเป็นของเพื่อนๆบ้านรอบๆตัวนะคะ แล้วก็ธุรกิจเกาะพะงันนี่ เกิดขึ้นตอนนี้จะเหมือนสลัมอยู่แล้วนะคะ จากที่ว่าเมื่อก่อนห่างๆกันอยู่นะ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงโอ้โห ในระยะ 10 กิโลนี่มีเซเว่นอีเลฟเว่นกับมินิมาร์ทนี่ 8 แห่ง 6 แห่งกลับย้อนกลับคืนมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ ก็เริ่มจะมีเข้ามาใหม่ อีกแล้วปรับตัวมากขึ้นเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมีเริ่มเป็นตลาดนะคะ ตลาดก็จะขึ้นอยู่ กับ การดูแลสุขอนามัยจากเทศบาลสุขาภิบาล ผู้เก็บขยะอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่ยังรักอนุรักษ์นะคะ เจอที่ไหนเก็บช่วยเก็บขวดพลาสติกใส่ถุงเดินเก็บไปตามถนนหนทางนะคะ อันนี้ก็มีฝรั่งเป็นกลุ่มฮีโร่ต่างๆ เข้ามาเป็นอาสาจิตอาสาอย่างนี้ก็เยอะนะคะ เขาทำเพื่อ ให้มีชื่อว่ากลุ่มนี้เคยมาทำความ ช่วยเหลือบนเกาะในสาธารณะ การช่วยเหลือสาธารณะนี่มันทำให้ มีเครดิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเหมือนบางคนที่จะพูดให้เรานะคะ เคยบอกถามเรานะคะ ว่าช่วยขายที่ดินขายรีสอร์ทให้ด้วย เราก็บอกว่า ขายที่ดินอย่างเดียวโอเค แต่ขายรีสอร์ทต้องเสียภาษี มัน